สุขกายสบายใจครับกับค่ำคืนที่ผ่านมา ณ หนองหานครับทางจังหวัดอุดรนะครับ กับความสุข ความม่วนความซื่นนะครับที่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับพร้อมกับทีมงานชาวคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปส่งมอบความสุขครับพี่น้องครับผ่านผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีให้ FC แฟนคลับทางอุดรได้ม่วนกันเนาะพี่น้องเนาะ และในสิ่งหรือว่าในค่ำคืนครับแห่งความสุขนั้นนะครับ มันจะมีความประทับใจ ผมเชื่อได้ว่า FC แฟนคลับหลายผู้หลายคนครับคงจะได้เบิ่งอ่าในช่อง YouTube นะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นได้ถ่ายทอดหรือว่าถ่ายทำลงอ่าคลิปลงมานะฮะนั่นก็คือครับพี่น้องครับช็อตนี้ครับพี่น้องฮะจำได้บ่นะครับช็อตนี้ครับที่อีหล่าน้อยกำลัง check sound ในขณะที่อีหล่าน้อยกำลัง check sound อยู่นั่นครับ จะมีคุณยายท่านหนึ่งครับ เข้าไปลีลักลีลอนะครับ เข้าไปมองนะครับ เบิ่งอีหล่าน้อยอยู่บนเวทีบ่แบบบ่ละสายตา หรือว่าเบิ่ง FC แฟนคลับครับ หลายๆคนครับ เข้าไปมอบมาลัยแล้วก็จับไม้จับมือขอถ่ายรูปนะฮะคุณยายท่านนี้ครับอยู่ท่ามกลาง ความโอบล้อมของ FC แฟนคลับ อันเนืองแน่น ที่เข้าไปหาอีหล่าน้อยในช่วง check sound ตอนหัวค่ำนั่นเองพี่น้องครับ คุณยายครับ ได้แต่แนมเบิงบ่ว่าสิเบิ่งอีหล่าน้อยอยู่บนเวทีนะครับ ด้วยสายตาที่ด้วยแววตาที่แบบมันเอ็นดูอะพี่น้องครับ ด้วยสายตาและแววตาที่มัน มันคือสายตาบ่งบอกได้เลยครับ แววตาของคุณยายนี่คือแบบ สายตาของความรักอะนะฮะแต่คุณยายครับก็บ่กล้าที่จะยื่นมือครับ เข้าไปขอจับ เข้าไปสัมผัสนะครับ เนื่องจากหยังครับพี่น้องครับเออซึ่งแตกต่างกับ FC แฟนคลับหลายๆคนเนี่ยหลายคนครับเข้าไปมอบมาลัยจับไม้จับมือขอถ่ายรูปคนแล้วคนเล่าคนแล้วคนเล่าเปลี่ยนวนเวียนกันเข้าคนวนเวียนกันออก แต่คุณยายก็ยังวนเวียนอยู่ท่ามกลาง FC หลายๆคนที่เข้าไปหาอีหล่าน้อยกระนั้นคุณยายก็ยังบ่กล้าที่จะ ไปขอจับมือนะครับ จนอีหลาน้อยแนมเห็น ก็คิดว่าการสังเกตหรือว่าแนมเห็นคุณยาย อ่า โดนอยู่ดอก เพราะว่าคุณยายบ่ไปไส คุณยายก็ยืนแนมอยู่หั่น วนอยู่หั่นนะครับ อีหลาน้อยก็เลยบอกว่าจับได้คุณยาย เออ ยื่นมือลงไปจับมือคุณยาย คุณยายก็จับมืออีหลาน้อย ในความรู้สึกตรงนั้นครับ ผมว่าคุณยายครับ ปลาบปลื้ม มีความสุข คือกันกับ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนที่ได้สัมผัสครับ สัมผัสกับซุปตาร์ สัมผัสกับศิลปินที่รักและก็ชื่นชอบ เนาะพี่น้อง สิ่งที่อีหลาน้อยเป็นครับ คือหยัง บ่รังเกียจครับ อ่า บ่รังเกียจ แม้ว่าสิเป็นผู้สูงวัยนะครับ หรือว่าสิเป็นลูกเล็กเด็กแดงเด็กน้อยก็แล้วแต่ ความให้เกียรติครับ อีหลาน้อยให้เกียรติ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ ไม่เคยที่จะรังเกียจ แต่คุณยายครับ มีช็อตหนึ่งที่ได้เบิ่งครับ ทางช่อง YouTube ของเสี่ยนนท์เนาะ คุณยายบอกว่า คุณยายย้านมือมันหยา เออ มือคุณยายเนาะ มือมันหยา อ่า เสี่ยนนท์ว่า มือมัน มือย้านมือหยา จับอีหลาน้อย ย้านอีหลาน้อยตกใจ อืม คิดว่าจั่งซั้น พี่น้องครับ หนึ่งช็อตครับ อาจจะเป็นเพียงจุดที่เล็กๆนะครับ ในหน้างานค่ำคืนนั้น แต่ว่ามันล้านความรู้สึกสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับที่เห็น มันคือความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่นะครับ บ่งบอกถึงหยังครับพี่น้องครับ นี่ครับ พ่อๆแม่ๆเฮาผู้สูงวัยผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ มือเจ้าของหยะ มือเจ้าของบ่สะอาด บ่กล้าที่จะไปสัมผัสลูกสาว บ่กล้าที่จะไปขอจับมืออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ย้านอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งตื่น แม่นะครับ แค่นี้ก็บ่งบอกถึงความรักครับ ว่าคุณยายมีจิตใจที่อ่อนโยน อ่า แม้แต่ตัวเองครับสกปรกแม้แต่ตัวเองเนี่ยคิดว่าตัวเองมือใหม่นะครับอาจบ่สะอาดอาจสิยะอาจสิสากนะครับย้านไปทำลายย้านไปสัมผัสแล้วอีหล่าน้อยนะครับเกิดอิหยังล่ะเพิ่นว่าเกิดแบบตกใจประมาณเนี้ยแต่แล้วบ่แม่นครับอีหล่าน้อยก็ได้เดมือลงมาดึงมือคุณยายจับมือคุณยายดึงมือขึ้นไปจับนะฮะนี่ครับพี่น้องครับสิ่งที่อีหล่าน้อยเป็นครับทุกเวทีทุกสนามนะครับท่ามกลางครับเหล่าพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้าไปรอไปสัมผัสน้องด้านหน้าเวทีในช่วงเช็คซาวด์หลายช็อตต่อหลายช็อตครับพี่น้องครับบ่ว่าสิเป็นอ่าผู้เฒ่าผู้แก่แปดสิบปีเก้าสิบปีอยากสัมผัสอยากเห็นก็ไปรอที่สัมผัสรอถ่ายรูปรอเบิ่งเนาะพี่น้องนี่คือสิ่งที่หลายๆคนครับประทับใจต่างคนต่างตื่นใจตันใจในช็อตนี้รวมไปถึงผมนำครับพี่น้องครับอันนี้เว้าในฐานะ เอฟ ซี คนหนึ่งนะครับที่ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งครับบอกได้เลยครับอีหลาน้อยเป็นสาธารณชนเป็นซุปตาร์รากหญ้าอีหลีนะฮะสิมาในรูปแบบใดนะครับอีหลาน้อยก็บ่เคยรังเกียจแม่นสิบ่มีทิปแม่นสิบ่มีมาลัยมาคล้องมาหยิบใส่มือให้อีหลาน้อยก็บ่เคยรังเกียจนะครับคือกันกับคุณยายนะครับที่ไปเบิ่งช่วงอีหลาน้อยเช็คซาวด์นั่นล่ะพี่น้องครับอีหลาน้อยก็ยังดึงมือจับเดมือลงไปจับมือคุณยายนะฮะนี่คือสิ่งที่อีหลาน้อยเป็นมาโดยตลอดนะครับว่าสิบ่เว้าแล้วล่ะแต่ว่ามันอดบ่ได้ครับพี่น้องครับได้เบิ่งได้เห็นมันเกิดความประทับใจก็ขอเว้านำแน่เนาะพี่น้องเนาะเออหลายสิ่งหลายอย่างหลายเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับอีหลาน้อยกับ เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องครับโอ้โหหลายนะครับมาในรูปแบบต่างๆแต่ว่าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับก็บ่เคยรังเกียจครับให้เกียรติและก็เคารพนะครับรัก เอฟ ซี แฟนคลับของอีหลาน้อยทุกคนนะฮะกับค่ำคืนที่ผ่านมาครับกับช็อตนี้นะครับพี่น้องของเราเองก็คงจะเห็นแล้วแม่นบ่ครับความประทับใจที่ลูกสาวมีต่อ เอฟ ซี แฟนคลับทุกเพศทุกวัยครับพี่น้องครับอ้าวขอบคุณแรงใจครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับนะฮะสู่ผู้สู่คนกันแล้วกันครับที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ได้เข้ามาเบิ่งคลิปกันนะครับเม่นพูดคุยทักทายกันเนาะพี่น้องเนาะคุยกันเว้าจากันในฐานะ เอฟ ซี แฟนคลับอีกคนหนึ่งกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ครับสวัสดีครับ